ครับผมตอนนี้ผมยังอยู่ที่สนามฟุตบอลอำเภอพานอยู่นะฮะ การแข่งขันเริ่มขึ้นแล้วตะกี้นี่ผมคิดว่าโปรแกรมของรุ่นต่ำกว่า หกสิบสี่ ปีจะเล่นก่อนแต่ใจครับเปิ้นฮื้อรุ่นใหญ่เล่นก่อนครับรุ่นเจ็ดสิบปีขึ้นไปเล่นก่อนผมก็เลยมีโอกาสจับกล้องมาถ่ายบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้ดูกันสักหน่อยครับสวัสดีครับโอ้โห
สวัสดี
วันนี้แม่สวยมากันกี่คนครับเนี่ย
สิบกว่าคน
สิบกว่าคนนะครับผมไปเยี่ยมแม่สวยละครั้งหนึ่งสนามสวยมาก ยังไม่มีโอกาสไปครั้งที่สองเลยนะครับ เดี๋ยวถึงได้ไปหาแน่นอนครับผมอ่าสิบกว่าคนนะฮะวันนี้
เล่นลีกลีกเชียงรายวันที่ยี่สิบแปดเมษายน
เล่นลีก ครับนะ
ถ้ามีโอกาสไปเอี่ยวเนอะ
ยี่สิบแปดเมษาลีกเชียงรายนะครับผมอ่า
โอเพ่นปีหน้าวันที่สิบเก้า
ครับ
มกรา
ครับ
อย่างนี้หกแปดเนาะ
ครับ อืม
ไม่สวย ไปสนามใหม่
อ่า ครับโอ้แปลงสนามไหมนะครับนะ โอ้โหน่าสนใจครับต้องไปครับต้องไป
สนามเก่าโดนยึดอีกแล้ว
เอาเปลี่ยนไปย้ายย้ายไปอยู่ไหนมาครับนี่
เลยไปหน่อย
อ๋อ ง่ายเอาอันก็ต้องเดี๋ยวต้องไปซ่อหาสนามใหม่แล้วครับเดี๋ยวไปมันถูกนะฮะ
ขอบคุณมากครับ
โอเคครับผมอ่า ก็เดี๋ยว อ่า มีหลายกิจกรรมหลายรายการมาครับสำหรับเชียงรายนี่จัดกันบวัดบไหวสำหรับฟุตบอลหน้าก็ จีโฟก็ออกตัวไว้ก่อนว่าช่วงนี้นี่ขยับตัวยากมากครับมีงานประชาสัมพันธ์ให้กับทางอำเภอแม่ใจตัวแล้วก็รวมถึง งานของตัวเก่าตัวนะแล้วก็ในเรื่องของการสร้างสนามฟุตบอลตัวก็เพราะฉะนั้น ตัดไหนที่ สนามใกล้ๆแล้วก็มีเวลาว่างจริงๆก็ถ้ามีโอกาสก็ไปแน่นอนครับแต่ถ้าที่ไหนไกลๆนี่ ก็ต้องเช็คตารางหน่อยนะฮะ นี่ฮะ อ่าตอนนี้เรามาดูบรรยากาศสักเล็กน้อยครับผม การจัดการของอำเภอพานเยี่ยมมากครับเป็นระบบระเบียบนี่ฮะถ้วยรางวัล สนับสนุนสุดยอดเลยนะฮะ นี่ นี่ฮะอันประธานประจนนี่ฮะ ประสานงาน ทีมงานก็เข้มแข็งครับสำหรับอำเภอพานนะฮะ นี่ครับบรรยากาศ ตอนนี้ก็นี่ฮะมาดูบรรยากาศกันนี่ฮะโอ้โห มากันเยอะแยะไปหมดนะทุกชมรมในเมืองในจังหวัดเชียงรายนะฮะ นี่ครับโอ้เยี่ยมเลยอ่า เนี่ย บรรยากาศของการแข่งขันฟุตบอลพานโอเพ่นนะฮะ อ๋อนี่ <laughs> นี่ทุกคนนี่หู้มุมกล้องหมดนะฮะไก่ไปไก่มานี่สวยหมดนะ <laughs> นี่ครับเยี่ยมมากเลยครับผมนี่ อ่า นี่ครับสวัสดีครั
หายหน้าหายตาเลยนะคนหล่อ
บ ครับผมเดี๋ยวจะค่อยๆมาเสนอหน้าบ่อยๆครับตอนนี้ภารกิจเยอะเหลือเกิน
ไปสนามบ้านตองมาเนอจะเปิดป่าบึกละ
ได้ครับผมนี่
ไปถ่ายขาใดนี่
โอ้โหนี่งานเยอะเลยครับเดี๋ยวถ้าจะได้เอิญมาครับ เอิญมาได้เลยครับเดี๋ยวถ้าว่างจะไปครับนี่ของเอิญแต่บางทีจำตารางมาได้สับสนหมดฮะ อ่า <laughs> ครับนี่ฮะ ปะตึงสันซ้ายเดี๋ยววันที่สิบห้าป้ากันนะครับ ผมได้รับการจองตั๋วจากอาจารย์สามารถเรียบร้อยแล้วนะฮะล็อกตั๋วล็อกคิวเรียบร้อยพร้อมสนับสนุนการน้ำมันมาด้วยไปผมได้ละ <laughs> ถ้าผมได้อาจารย์สามารถนี่ไงรายการนี้ผมมาผมได้นะ <laughs> ขอบคุณอาจารย์ตัวนะครับนี่
หายหน้าหายตา
ครับ
ถึงไปแล้วนี่เนาะ
ครับนี่เอารองเท้ามาขายตัวเนี่ยไม้วูดบอล นี่ครับไข่บะมีอุปกรณ์นะฮะเวลามาแอลมาแวะพอได้เลยครับชุดกีฬารวมถึงไม้วูดบอลลูกวูดบอลมีขายครับ นี่ คลิปบรรยากาศการแข่งผมก็จะเก็บแค่คลิปนี้คลิปเดียวครับเดี๋ยวผมจะต้องไปวอร์มก่อนเพราะว่าผมเป็นตัวแทนของจังหวัดพะเยาหนึ่งเดียวเท่านั้นเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะทำให้เต็มที่เลยนะครับ นี่
อยู่ก้อนหนึ่งน่ะ
ก้อนหนึ่งนะครับผมอยู่ก้อนหนึ่งครับ
จัดเดี๋ยวให้มันได้ถ่าย
เนี่ย มาจัดให้กันได้พักเลยครับก้อนหนึ่งเลยนะครับแหม มือพานมันจัดให้ผมนี่สุดยอดเลยฮะ นี่ฮะ บรรยากาศของการแข่งขันวูดบอล ในจังหวัดเชียงรายนี่คึกคักมากครับ จากที่ผมสัมผัสนี่มีหลายชมรมจัดได้ดีๆกันทั้งนั้นนะฮะ สำหรับ พะเยาของเขานี่เต่าตีหู้นี่ยังแบบมีเป็น เป็นกุ้งเป็นก้อนเตี่ยนะฮะ สุดยอดครับผม สำหรับหนองเลงซ้ายของเขานี่ก็จะเป็นสนามวูดบอลที่ตั้งใจทำมาเป็นเกม จีโฟกวูดบอลภาคสามโดยเฉพาะนะเพราะฉะนั้นการทำสนามก็ใจพื้นที่น้อย แล้วก็ ยังบ่ทำสนามใหญ่แต่เพราะว่าพื้นที่เขามีบันนักนะฮะ ถ้าจัดกิจกรรมการแข่งขันกีฬาวูดบอลโดยตรงนี่มันจะค่อนข้างจะใจงบประมาณสูงด้วยนะ สำหรับ จี โฟ ก็เลยใจทำเป็นเกม เล็กๆเฉพาะกลุ่มไปก่อนนะแล้วก็ตอนนี้ถ้าใครอยากเล่นเกม จี โฟ วูดบอลภาคสามก็เตรียมตัวได้นะฮะกลางปีนี่คิดว่าน่าจะเร่งทำให้ตันเซตก่อนลิ้นจีซุกนะฮะ ถ้า จี โฟ ออกมานอกบ้านนี่ก็จะเล่นตามกติกาของ สนามเป็นกีตากติกาสากลของกีฬาวูดบอลเลยนะ ถ้าใครอยากจะเล่น จี โฟ วูดบอลภาคสามก็ต้องไปตีหนองเลงซ้ายตีเดียวแล้วครับตอนนี้ เพราะว่ามันมีการทำสนามตีอันเหมาะกับเกมที่เราตั้งไว้ แต่ถ้า G-Folk ไม่เอาตั้งนอกเนี่ยฮะก็เล่นไปต้วยเปิ้นนี่ฮะ นับจำนวนการตีนะฮะ อืม อืมเยี่ยมครับอืม
นี่ตรงไหนเนี่ย นี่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  นี่นะสี่หก
อ่าครับมาดูกวนนี้สักหน่อย เก็บภาพบรรยากาศได้บ่หมดนะฮะเพราะว่าเดี๋ยว
อ่า
<laughs> สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีครับ
<laughs> สำหรับสมาชิกที่ติดตามช่อง G-Folk Sport นะถ้าใครยังบ่ฮู้จักกีฬาชนิดนี้เตือก็ นี่ฮะมา เรียนรู้ศึกษากันไว้ครับเล่นไม่ยากครับ หลายคนมาดูคลิปของ G-Folk แล้วงงครับมันมีกติกา บ่เหมือนกันนะซึ่ง <laughs> ซึ่งก็ออกตัวไว้ก่อนว่ากีฬาวูดบอลกับ เกม G-Folk วูดบอลนี่ใจกติกาคนละแบบนะ กติกาของ กีฬาวูดบอลนี่จะเป็นกีฬาสากล มีมาตรฐานของสมาคม กีฬาวูดบอลรองรับอยู่แล้วนะฮะ ส่วนของ G-Folk เป็นเกมเล่นเฉพาะกลุ่มสมาชิกต่ออันนะเป็นการ ใจแบบฝึกหัดการซ้อมกีฬาวูดบอลมาออกแบบเป็นเกม การเล่นและก็การฝึกทักษะ เพราะฉะนั้นมีเล่นได้ตีสนาม G-Folk วูดบอลหนองเลงซ้ายตีเดียวต่ออันนะครับผม <laughs> สำหรับเกม G-Folk วูดบอลของเขา มาดูครับ ตีครั้งที่สอง อ่า ครั้งที่สาม อู้อู้ อ่า รู้สึกว่าการปักธงของสนามพานมีธงตามักลูกตัวนะผมไม่แน่ใจว่า เป็นจะได้ เนี่ยตามักลูกสีฟ้า
แต่เจ้าห้า
กับมักลูกสีแดงครับ ตามักลูกสีฟ้านี่น่าจะเป็น ธงที่ ดูว่าถ้าใครตีไปถึงธงสีฟ้านี่จะโดนบวกการตีไปหนึ่งครั้งนะฮะ แล้วก็ธงตามักลูกสีแดงนี่เป็นเขตตีถ้ายิงหลังธงตามักลูกสีแดงนี่จะได้ ลดแต้มพิเศษลดจำนวนการตีลงหนึ่งแต้มนะฮะ
แน่นี่เป็นเจ้า
นี่
ยิงก็ได้นะแต่ของมันเข้า
เยี่ยมครับอืม สี่บักเข้า จบห้า อ่า สี่วาง
เวียงชัยเจ้า
เวียงชัยเวียงชัยบ้านดู <laughs> เวียงชัยเยี่ยมมากครับขอบคุณครับ อ่า มาดูกวนใช้สักน้อยนะ ก่อนจบคลิปนี้นะฮะ สี่ท่าน นี่ครับธงลายตามักลุก ถ้าใครยิง ระยะ หลังธงมักลุกสีแดงนี่ได้พิเศษโบนัสแถมหนึ่งแต้ม อู้ ครั้งที่ห้าครับ มุมนี่ ค่อนข้างยากอยู่ เข้าจนได้ครับ ครั้งที่สี่ เยี่ยม อืม นิดเดียวครับ
ไอ้บ้า
เซตท่าตีแบบนี้น่าจะ เป็นมือกอบมาก่อนนะ โอเค มาดูจังหวะการเสิร์ฟของก้อนนี้เห็นสักน้อยนะฮะก่อนจบคลิป ก็ถ้าใครอยากเรียนรู้กติกา วูดบอลแบบเต็มๆในการบันทึกคลิปของ G โฟ ก่อนในวันที่ยี่สิบห้าเดือนกุมภาพันธ์นี้นะฮะ ที่สนามปาตึงครับ สันทราย ก็จะมีการจัดกิจกรรมการแข่งขันวูดบอลอาวุโสนะฮะ ซึ่ง G โฟ ก็ได้รับภารกิจ ไปประชาสัมพันธ์ให้นะฮะก็คงจะทำหน้าที่เป็นประชาสัมพันธ์อย่างเต็มที่นะฮะ สำหรับ สนามพานนี่ภารกิจหลักของ G โฟ อยากจะมาร่วมกิจกรรมกับสมาชิกพานนะฮะก็เลยลงแข่งขันตัวนะฮะ บ่ได้เล่นฟุตบอลมาเมินและกึดตึงครับอยากจะอยากจะเล่นตัว เดี๋ยวจบคลิปนี้แล้วคงจะต้องไปเล่นอย่างเต็มที่แล้วฮะ เสิร์ฟการเสิร์ฟคือบ่ฮื้อออกนะฮะแล้วก็ต้องพ่นธงหมากลูกได้อู้แหงไปหรือเปล่า เยี่ยมครับยังอยู่ครับ อ่า
อันนี้ไอ้ผมนี่ไอ้แต่แต่ผมเนี่ยแต่มันมีกันหนึ่งเลยเหรอ ผมวางไม้ของหูนะว่าเมาเหล้า
โอเค ได้อยู่ครับเลยธงแล้วก็บอออกตัว โอเคครับผมถ้าจะได้เดี๋ยวผมไปเตรียมตัวแข่งก่อน เจอกันหลังจากที่ผมแข่งแล้วก็จะมารายงาน ผลให้ทราบว่า ทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ